พอขับดีว่า
แล้วตอนนี้ผมเป็นตากล้องนะครับ
อ่ะว่ากันสองคนไปเลย
วันนี้ครับ ผมเป็นตากล้องครับวันนี้
อ่าแล้วเลี้ยวแปลกๆอ๋อ
ผมเราจะพาทุกคนไปดูหาดกันครับ
ต้องเลี้ยวแล้วเข้าเลย
ก็เลี้ยวเลยค่ะ
เออเข้ามาเลยยัง
เปิดกล้องก่อน
อ่ะเปิดแล้ว
มันไม่ตีคู่เลยเมื่อ
สวัสดีค่ะ
โอเค
กี้บังให้แล้วไง
สวัสดีครับพบกับช่องเจ้ากุ้งกาดาแกเปิดดิ
อ่ะ อ่ะ
เปิดด้วยกันไป
อ่ะเราสามคนมาเร็ว
เออ
อ่ะ อ่ะนะ
สวัสดีครับพบ
สวัสดีครับ
หนึ่ง
กับช่องเจ้า
ไอให้เห็นหน้าพีทด้วย
ผมกัปตันดา
อ่ะพีทเหยียบมา
แต่ไม่ใช่ป้า
สวัสดีครับผมกัปตันดา
ต้องจ่ายค่า
อ่ะเร็วๆเหยียบมา
พูดเลย
หนึ่งสองสวัสดีครับ
เสียตังค์ไม่มีแล้ว
ไว้ก่อน
วันนี้เราอยู่กับช่อง
เจ้ากุ้งการดาเฮ้ยไม่เอาหน้าป้าอยู่
<laughs> อ่าโอเคครับ วันนี้ครับเราจะไปเที่ยวที่หาด
วนกร
โอเคนะครับ วันนี้ผมเป็นตากล้องนะครับ
เสียงมันลุงตู่
สวัสดีครับ
สองสองคันค่ะคันนี้กับคันนู้น
แต่
ใช่
เดี๋ยวเขาจ่ายกันเองก็ได้มั้งไม่เป็นไรว่านับคน
คันกระบะอะ เอาเหรอนับคนเหรอ
เอาแค่เอาแค่คันนี้ก่อนก็ได้
คันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคน
ล้มตาเหล่เหล่ท่อตา
คัน คันนอก
เด็กเด็กสองอ่ะ
เด็กสองเป็นผู้ใหญ่สามเด็กหนึ่ง
เหล่ท่อ
หนูก็เด็กนะ
อ่ะ
เพราะว่าเด็กนี่ถ้าไม่คิดต้องอายุต่ำกว่าสามขวบอ่ะ
เหล่ท่อหล่อที่
เอาแล้วเอาเอาเอาสะดวกเอาสะดวกเลย
อ๋อ เอาเอายังไงก็ได้แต่ยังไงก็ได้
สิบบาทเอง
ผมถ่ายไว้อะ
เป็นสิบยี่สิบเอง
นี่คือคืออุทยาน
เหล่ท่อหล่อ
เดี๋ยวจ่ายทีเดียวเลย
เหรอ
เดี๋ยวค่อยตัดออกนะ
เดี๋ยวจ่าย แป้งเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายทีเดียวสองคันเลย
เหล่ท่อหล่อเท่ เหล่ท่อเลยอะแบบล้มล้มล้ม
อันนั้นนะผู้ใหญ่สี่คน
คันนู้น
ตาเหล่ไปทั้ง
หนูเกิน
นะผู้ใหญ่สี่คน
ท่อเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเปิดดูเลยสี่คนนะพี่ไม่โกง
เออวัตกรรม
อาเบอร์ตึก
มันคือมันคืออุทยานเหรอปะกุ้ง
เอาเขารถยังอ่ะ ค่ารถเขาลงปะ
ตะกดีแลดี
หนึ่งร้อยอ๋อค่า
เฮ้ยยายฟรี
ค่ารถต่างหากเหรอ
พอยายหกสิบ
ค่ารถอีกต่างหากใช่ไหม โอ้ยแสบตาแสบตา ยายเกินหกสิบยาย
เออต้องบอกเขาว่ายายฟรีเพราะว่าเขาเกินหกสิบ
ฝั่งนู้นสามใช่ไหม
ผมยังกดอัดอยู่อะ
เขาหกสิบห้า
อ้าว เรามาจะมาเที่ยวหาดวนกรนะคะเราต้องเสียค่าธรรมเนียมก่อนแกตรงตรงตรงท้ายตรงค่าธรรมเนียมน่ะ
กดอัดพี่เขาด้วยดิ
เดี๋ยวพี่ถ่ายฮะ
เราต้องเสียค่าแรกเข้าก่อนนะคะเท่าไหร่
มันไม่เห็นเลยอ่ะ
จ่ายรวมเท่าไหร่อะตัวเอง แต่ว่าบัตรต้องแยกกันไหมเนี่ย แยกกันแล้วอ่ะ เราต้อง มาเที่ยวค่ะ
ขอบคุณจ้า
เอาเราลืมอธิบายเลย
ค่าเข้าหากี่บาทแป๊บนึง
เราต้องเสียค่าเข้าหาดก่อนนะคะที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท อยู่ที่คนกี่คนนะ เอ้ยไม่เอาหน้าป้าเดี๋ยวหน้าแก
อ้าว
ป้าพูดให้ฟังเอง
ครับ
เสียงลุงตู่
เพราะว่าไม่ไม่
เอาได้เนี่ยเอาได้สามสี่คนเลย
ไม่ไม่ต้องปัดผมทำหล่อหรอก
น่ะ
เป็นไรพีท
น้ำเข้าตา
น้ำเข้าตา
เจ็บตา
มีอาการยังไง
วันนี้แสบตามาก
แสบตามากต้องทำไง
เดี๋ยวล้างน้ำ
อาจจะล้างน้ำไปน้ำสะอาดล้างใช่ไหม งั้นออกไปไปหาลุงก๊อฟลุงก๊อฟขอน้ำสะอาดหน่อยครับ ขวดหนึ่งนะ โอ้ระวัง มันมีหลุมเว้ยมีหลุมมีหลุม
ลงไปเลยลูก
ลึกไหม
ไปแล้วก็น้ำสะอาดล้างตา
ไปเดี๋ยวป้าพาไปแล้ว
ตรงไหนเนี่ย
อยู่ข้างใน เป็นไงบ้างตัน คลื่นแรงไหม แรงเจอกี่คลื่นวันนี้
โอ้โห เป็นร้อย
เป็นร้อยเลยคลื่นสูงกี่เมตร
ประมาณครึ่งเมตร
หนึ่งเมตรเดี๋ยวเราไปดูกันไหมสูงกี่เมตรน้ำเข้าตาเปล่า ไม่เข้านะ
อะไรที่สูงเนี่ย
โอ้โห
แต่บางเลย
เป็นไงครับแม่น้ำทะเลเค็มไหมครับแม่เค็มไหมครับ
เค็มยิ่งกว่าเกลือ
<laughs> แม่ชิมไปกี่คำแล้ว
ฮะ
ชิมไปกี่คำแล้ว
สอง
สอง
สองแล้ว
สองแกลลอน
สองคืน
สองคืน
สองคืนแล้ว
มา โอ้ยคลื่นใหญ่มาก เดี๋ยว เดี๋ยวดูนะคลื่นนี้นะ โอ้โห เดี๋ยวมาดูคลื่นกันตัน ตอนยี่หลังลงมา เลยไหม
ไหวไหว
ไหวไหม เฮ้ยไหวว่ะ
ที่หลังตู้นี่
โอ้ยังไม่สูงเท่าไหร่นะคลื่น เดี๋ยว
รอตอนเย็นๆมันจะสูงกว่านี้
ได้มันก็สูงขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวดูไปดูข้างใน ได้มามาตามผมมา เดี๋ยวผมจะดูแลคุณเอง อ่ามาจะพอแล้วตรงนี้แหละโอเค วัดมา โอ้ โอเคเอาแค่ตรงนี้เอาแค่ตรงนี้ เริ่มแรง
หลังแม่
เอาแค่ตรงนี้ เป็นไงพีทหายยัง ดีขึ้นยัง
นี่ไปแล้ว
ดีขึ้นแล้วเอาอะไรล้างตา
น้ำ
โอเค
ได้น้ำโค้กล้างมา
ไม่เกี่ยวกับโค้ก อันนั้นเขาลงพุงแล้ว
ออกได้ออกได้
เออออกได้อะไรดูใหม่ดิ เดี๋ยวจะไปพิชิตคลื่นลูกใหญ่
จิ๊บจิ๊บ
ไปไปชิดคลื่นลูกใหญ่ดีกว่า โอ้ เดี๋ยวเรา เราจะรอลูกขึ้นใหญ่กันครับเพื่อนๆ นี่ไม่ใหญ่นะห้าสิบเซน เมตรหนึ่งไหม ใหญ่ไหม สวยมาก เหนือ มันมากครับเพื่อนๆ
วู้
อ่า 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 เอ้ย พาแม่มาเที่ยวทะเล แม่มาทะเลครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับแม่
ฮะ
มาทะเลครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
มาก จำไม่ได้
หลายปียัง
ยังปีนี้แหละแต่ต้นปี
อ๋อเราเพิ่งไปนั่นมาเพิ่งไปพัทยากันมา
ใช่ ต้นปีต้น
ต้องเปียกเลยเหรอ
โอเค
ปี
จมน้ำเอาเมื่อกี้
หายจม
เมื่อกี้ก่อน
เฮ้ยลุงเอก ให้คลื่นมันซัดห่านตัวเว้ย
มีเรื่องจะบอกนะคะ
ขา
เมื่อกี้เออห้ามด่านะฉันไปสอนหลานฉี่มา
ฉี่ยังไง
ในน้ำไง
ฉี่เฉียง มันไม่กระทบหรอกเพราะอะไรวะมันแค่ไปมาแค่นี้ น้ำทะเลเค็มกับน้ำเยี่ยวเยอะ <laughs> พี่ฉี่ไปยัง
เมื่อกี้ที่ทำอะไร
ไอ้ตัวนี้ฉี่ใส่น้ำครับเพื่อนๆไอ้ตัวนี้
ฉี่แล้ว ไม่ไม่ไม่ใช่ตัวนั้น
ไอ้ตัวนี้ฉี่สองรอบ
ไอ้ตัวนั้น
ไอ้นี้สองรอบไอ้นั้นรอบครึ่ง
แม่แม่กี่รอบแม่
ฮะ
แม่กี่รอบ
ไม่ได้ฉี่เลย
อ๋อ
แม่ยังมีลูกต้องสอนหลาน แม่ไม่ได้ไม่ได้แม่ไม่ได้
โอ้ขึ้นแรงนะ ครับผม
ไปลึกกว่านี้
ไอ้ลึกกว่านี้ป่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวลุงจับให้ ไหวป่ะ ไหวป่ะ สูงไหม สูงไหมอีกครั้งนึงตัน โอเคได้พอแล้วโอเค สูงแล้วครับเมตรนึงครับอันตราย วู้ มันมาก เป็นไงทะเลนี่ชอบไหม
ชิวชิว
ชิวๆนี่เขาเรียกว่าหาดอะไรครับ
หาด จะบริตุยกิน
หาด ใช่ อ้าววนกร
ไม่ถึงอยู่
คุณตันโดดโดดโดดข้ามคลื่นได้ไหมครับโดดข้ามคลื่น โดดข้ามคลื่นนะ แบบขึ้นมากระโดดข้ามเลยอะ ลูกไหนลูกนี้มา โอ้ โหนี่โดดข้ามคลื่นได้ไหม
ฮะ
โดดข้ามคลื่น
ได้
แบบว่าขึ้นมาก็ต้องกระโดดข้ามมันอ่ะเอาดิ ไม่ได้เหรอ
ดูอะไร ดูหลานให้หน่อยนะดูอะไร
ได้ ไปไหนอะ
โดดข้าม
กระโดดข้ามคลื่นเหรอ
ได้ดู
เอาง่ายให้กระโดดให้มันขึ้นก่อนเถอะค่อยโดดข้ามคลื่นนะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู นี่ระวังกองเรื่องให้ป้าโดดก่อน
เอาดิ
เนี่ย
ว้าวอย่างแรง
ไม่ทันระวัง
โอ้โหมันมาตบข้างหลังอะ มันแรงเมื่อกี้ อร่อยไหม เป็นไงอร่อยไหมกระโดดข้ามคลื่นเมื่อกี้
ใส่นะ
เค็มเค็ม ลูกใหญ่เลยอ่ะมาที่ข้างหลังไม่รู้ตัว วู้มาอีกแล้ว โอ้โห เดี๋ยวจะไปดูในน้ำรอบในน้ำกันดูนะ ดูนะ อ่ะลองดูเหมือนฉันเมื่อกี้คนมัน
มันกันน้ำใช่ไหมล่ะ กันน้ำหรอเดี๋ยวผมจัดการเอง
ดำน้ำเอาดำดำดำดูนี่ข้างล่างมีอะไร
ตามนี้นะ
อ่าลองดูข้างล่างมีอะไรลองดำดูดิเอาไอ้
เอานี่ลงด้วย
อ่า ไอ้สายดวงล่างกันมีอะไร เจออะไร
มีเรือซ้าย
นี่ทราย โอเคครับสนุกสนานกันไปนะครับกับวันนี้ที่นี่ที่หาดวนกรไปไหนกันต่อกันดีกับสงกรานต์นี้นะทริปสงกรานต์ไปลุยที่อื่นกัน พอก่อนกับหาดวนกรขึ้นอาบน้ำอาบท่า ไปไงที่หาดวนกรวันนี้ ไปไงตังที่หาดวนกร
สุดยอด
สุดยอดไปไง
ยอดแล้วก็จมน้ำด้วย
เป็นไงเอ่อทำน้อย
มาแล้ว
ที่หาดวนกรวันนี้ทะเลสวยไหม
สวยมาก
สวยมากคนเยอะไหม
เยอะมากเลยค่ะ
แต่ไม่วุ่นวายนะ
ไม่วุ่นวายค่ะ
หาดสงบดีนะ
สงบมากค่ะ
สงบมากแต่ไม่วุ่นวายด้วย
แต่คลื่นไม่สงบ
<laughs> ดีนะขึ้นธรรมดาธรรมดาไม่แรงมากก็ถือว่าเอาอยู่ดูแลเด็กๆได้
ดีมากอ่ะ
ครับผมไปต่อที่อื่น หาดวกรพอก่อนนะเดี๋ยวไปไหนต่อค่อยว่ากัน นะทริปสงกรานต์เซ็กของพวกเราเฮฮาปาร์ตี้
นี่เลยทางนี้นะคะ
เล่นน้ำต่อลุย เล่นน้ำต่อแล้วนะครับลุยครับ
นี้เราจะไปดำน้ำ
ดำน้ำ
ที่ไหนจ๊ะ
ที่
ที่
สะพานอะไรสักอย่าง
ไม่รู้
เกาะทะลุค่ะไปขึ้นเรือที่สะพาน
เดี๋ยวจะตัดภาพไปพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปดำน้ำมันนั่นแหละ
อ๋อไปขึ้นเรือที่บางสะพาน
แต่ว่าเย็นนี้จะถ่ายอะไรก็ไม่รู้ ต้องรอดู
ไปกันต่อ